อ่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม
ครับหญิงแม่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
วันเนี้ยฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพวกเธอ
เรื่องสำคัญอะไรครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คนที่ได้ เป็นสะใภ้หนึ่งก็คือ
คือ คุณหญิงแม่พูดเหมือนรู้เลยว่า เจ้าคุณปู่อยู่ข้างล่างตรงไหนครับ <laughs> ที่ไหนอะ
ปู่มองขึ้นมา แม่ก็พูดไปแม่ก็ลืม
แม่
เจ้าคุณปู่ต้องมองลงมาเนาะไม่ใช่มองขึ้นไป
<laughs> ชายงงไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ย มองขึ้นหรือมองลง
โอ๊ยปวดหัว
โอ้โอ้
โอ๊ยพี่
โอ้น้องหญิง โอ้น้องหญิง อ๋อน้องหญิงเป็นอะไรครับ
นี่หล่อนจะใช้ไม้นี้ใช่ไหม ได้
โอ๊ย
อ้าวโอ้ตายแล้วโอ้ย
ใครคลอดก่อนคนนั้นได้เป็นสะใภ้หนึ่งนะลูกใครลูก
คุณหญิงแม่
ว่าไง
คุณหญิงแม่ทำใจดีๆนะครับ
ว่ายังไงว่ายังไง
คลอดพร้อมกันทั้งสองคนเลยครับ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
โอ้ยจริงๆเลยตั้งแต่1 2แล้วก็3 EP เนี่ยคุณแม่ก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนี่มา EP 4คลอดลูกออกมาก็ดันคลอดลูกออกมาทั้งหมด4คนตายแล้วแล้วอย่างนี้จะเลี้ยงยังไงเนี่ยโอ้ยคุณหญิงแม่ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วเอางี้ค่ะก่อนจะเข้าไปดูความวุ่นวายนะคะอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วชอบใครรักใครก็คอมเมนต์มาเยอะๆด้านล่างนะคะเอ๊ะหรือว่ามีใครรักคุณหญิงแม่หรือเปล่าคอมเมนต์มาเลยค่ะ
พี่พึก มาดูลูกสิคะ ลูกเราน่ารักมากเลยนะพี่พึกดูหมูมีสิคะน่ารักไหมดูอุ้งอิงสิคะ
ฝั่งนี้ก็ตามุฝั่งนี้ก็ตามิรวมกันเป็นตามุตามิ
ค่ะนี่ลูกของเรานะคะ อันเนี้ยลูกเราน่ารักนะมาดูเร็ว
โอ้ยน่ารักตรงไหนนั่นลูกคนหรือลูกกอกก่อน
ลูกฉันน่ารักกว่าลูกเธอตั้งเยอะ
พูดมาได้ยังไงเธอดูตัวลูกเธอสิ คนหรือมดเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆน้องหญิงก็น่ารักกันทั้งคู่แหละ เฮ้ย
ไม่
โอ้
พี่พึกเคยค่ะ ไปเลยนะเธออะมันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
เธอนั่นแหละไป
นี่ เมื่อไหร่จะเลิกเอาชนะฉันสักที
ฉันไม่ได้เอาชนะเธอเลย เธอนั่นแหละมาข่มฉันก่อน
โอ้โหข่มอะไรคะ
พอสักที ชายปวดหัว ทำไมน้องหญิงสองคนต้องทะเลาะกันอย่างนี้ทุกทีเลย นี่รูปก็คลอดออกมาแล้วเฮ้ย ชายไม่เข้าใจน้ำลายก็กระเด็น ไปแล้วชายไปแล้วโอ้ย
เพราะเธอนั่นแหละ พี่พึกเลยไม่ยอมดูลูกเลยอ่ะ
นี่เพราะตัวเธอเองหรือเปล่า
โอ้ลูก พี่พึกขอกลับมาก่อน
เอ้าว่าไงพึกคเดชลูก
<laughs> คุณหญิงแม่ทำอะไรครับเนี่ย
แม่ก็ต้มยาจีนให้สะใภ้ของแม่ทั้งสองนะสิ บำรุงร่างกายจะได้มีน้ำนมให้หลานแม่กิน ว่าแต่ เป็นไงบ้างเลี้ยงลูกกันเป็นยังไงบ้าง
คุณหญิงแม่ อย่ากังวลไปเลย
ยังไงล่ะ
ทั้งสองคนเนี่ย ดูแลกันดี
เอาล่ะก็คงน่ารักน่าเอ็นดูแม่เห็นแล้วนะแม่ก็ปลื้มใจอยู่ดีก็มีหลานทั้งหมด4คนในเวลาเดียวกัน
<laughs> เฮ้ย มันก็เป็นเพราะความสามารถของชายทั้งนั้นแหละ <laughs> คุณไม่ต้องภูมิใจในตัวลูกนะ
ได้เทียน โม้ใหญ่เลยไปไปไปเดี๋ยวถ้าสุกแล้วเนี่ยแม่จะได้เอายาเนี่ยไปให้สะใภ้ของแม่ทั้งสอง
<laughs> ได้เลยคุณหญิงแม่
โอ้ยลูกแม่น่ารักจังเลย โตขึ้นนะ หนูว่าเป็นเด็กดีกันนะจ๊ะ รู้ไหมว่าตั้งแต่มีหนูอ่ะ แม่ก็ไม่อยากได้อะไรอีกเลยนะ แค่ขอให้ลูกมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แม่ก็ดีใจแล้ว รีบๆโตนะจ๊ะ อยากเห็นหนูโตไปแล้ว น่ารักจังเลย มาจุ๊บไป เฮ้ย
ในบ้านหลังเนี้ยคงมีแค่ลูกสินะที่เป็นความสุขของแม่ แม่นี่โชคดีจังเลย มีลูกที่เลี้ยงง่ายแบบลูกทั้งสองเนี่ย โตมาก็ขอให้เลี้ยงง่ายแบบนี้ทั้งสองนะลูก น่ารักน่าชังจริงๆ <laughs> มูมีของแม่ นี่
อ่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหม
ครับหญิงแม่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพวกเธอ
เรื่องสำคัญอะไรครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ฉันจะบอกว่าใครเนี่ยจะได้เป็นสะใภ้หนึ่ง และใคร จะเป็นผู้ที่ได้รับมรดกทั้งหมดนั่นน่ะสิคนที่ได้ เป็นสะใภ้หนึ่งก็คือ
คือ
ให้บิวตี้ไปเถอะค่ะ
คุณหญิงแม่คะให้วินนี่เถอะค่ะ
ฮะ เธอสองคนพูดว่าอะไรนะ
หนูบอกว่าให้บิวตี้เป็นสะใภ้
ไม่ค่ะคุณหญิงแม่ให้วินนี่เถอะค่ะ
เบอร์หนึ่งเถอะค่ะ
เดี๋ยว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 อยู่ดีๆทำไมพวกเธอสองคนไม่อยากเป็นสะใภ้หนึ่งล่ะสะใภ้หนึ่งเนี่ยคือคนที่ได้รับมรดกทั้งหมดนะ
เออคือหนูไม่อยากได้สมบัติของเจ้าคุณปู่แล้วอะค่ะ
แล้วเธอล่ะ
หนูก็เหมือนกันค่ะแค่หนูอยู่กับลูกหนูก็มีความสุขมากแล้วค่ะคุณหญิงแม่
ใช่เลยค่ะตั้งแต่มีลูกหนูก็มีความสุขมากแล้วค่ะ
นี่แสดงว่าพวกเธอสองคน ไม่อยากได้สมบัติไม่เอามรดกงั้นหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> งั้นก็ดีแล้วแหละเพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับสมบัติทั้งหมดก็เป็นของฉัน งั้นพวกเธอสองคน ก็เชิญ
อ้าว โอ้ยหญิงแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวแล้วจะอยู่ไปทำไมล่ะในเมื่อไม่อยากได้มรดกก็เชิญออกไปเลยเนี่ยเชิญ
ไม่ได้หญิงแม่พูดอย่างนั้นไม่ได้ เนี่ยเป็นลูกของชาย ลูกแฝดทั้งสี่คนเป็นลูกของชายหญิงแม่ทำเหมือนนั้นน่ะเท่ากับหญิงแม่ผิดคำสัญญาต่อเจ้าคุณปู่นะคุณหญิงแม่ เฮ้ยชายไม่เข้าใจเลย ชายรับไม่ได้ หญิงแม่ลืมไปแล้วเหรอว่าสมบัติอ่ะ จะต้องถูกบริจาค <laughs> หญิงแม่ก็จะกลายเป็นคนจน
ตายแล้ว ฉันลืมข้อนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ งั้นก็อยู่ที่นี่ทั้งสองคนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะคุณหญิงแม่
ขอบคุณนะคะคุณหญิงแม่
โอ้ตะมุตะมิ
คือ
เพื่อเป็นการสร้างความผูกพันให้คุณหญิงแม่นะ อ่ะพี่ขอ ลูกน้อยหน่อยสิ
นี่ค่ะ
แกจะทำอะไรหรือชายพึก
คุณหญิงแม่ ลองอุ้มดูก่อนครับ
ค่ะลองอุ้มลูกของเราดูนะคะ
ใจเย็นๆนะ
ตัวเล็กน่ารักจริงๆ โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูดูสิโชคดีจังเลยเหมือนแม่ทั้งคู่ <laughs> ไม่เหมือนพ่อ
หนักเลยนะครับ
เดี๋ยวทีละคนสิ
ชายใจร้อน ชายอยากให้แม่ผูก
น่ารัก มาไหนขอแม่อีกคนนึงสิ
โอ้ยคนนี้ตัวโต
น่ารักจริงๆดูสิ
อุ้ยลูกร้องพี่เพิร์กพี่เพิร์กขอขวดนมหน่อยค่ะ
โอ้ยอย่าร้องโอ้ย ลูกโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจ๋าโอ้ย
พี่เพิร์กขอผ้าอ้อมหน่อยค่ะลูกขี้ โอ้ยใจเย็นนะลูก พี่เพิร์กผ้าอ้อมหน่อยลูกขี้
ใจเย็น
โอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นนะลูก โอ้ย
ทำไมกัน
โอ้ย
ทำไมพี่เลี้ยงต้องมารอวันนี้ด้วยชายไม่เข้าใจ
พี่เพิร์กได้หรือยังผ้าอ้อมลูก
ผ้าอ้อมโอ้
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่มีหลานๆอยู่กันเต็มบ้านเนี่ย บ้านเราก็มีความสุขขึ้นเยอะเลย หรือว่า นี่จะเป็นสมบัติ ที่คุณพ่ออยากให้เราได้รับ
ใช่แล้วแม่เฟิร์น
ตายแล้ว นี่เจ้าคุณพ่อ รู้อีกแล้วเหรอคะ
ปู่คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องถาม
ถ้าอย่างนั้น สาธุงวดหน้าของรางวัลที่หนึ่งเด็ดเด็ดโดนโดนถูกถูกตรงตรงเลยนะคะเจ้าคุณพ่อ เฮี้ยนกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย